ช่อง เจ็ดHD ของเราก็ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แล้วก็เรามีกิจกรรมที่ทุกคนร่วมกันทำทั้งช่องเลยก็คือเราช่วยกันแยกขยะ โดยเฉพาะเรื่องของขวดพลาสติกนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะรวบรวมแล้วก็เข้ากับโครงการคนปรับโลกเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนั่นเองนำขวดต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปมอบให้กับผู้แทนจากกรุงเทพมหานคร ก็เป็นการส่งต่อเพื่อนำไปรีไซเคิลนะคะ แล้วก็จากขวดที่เราไม่ใช้แล้วปกติที่เราก็จะทิ้งลงถังขยะ จะกลายไปเป็นเสื้อสะท้อนแสงให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดนั่นเองค่ะ มาดูกันหน่อยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ช่อง เจ็ดHD ของเราค่ะ ก็ไปเลยค่ะ นี่คือตัวแทนของเราค่ะ เห็นหน้าสองท่านนี้รู้เลยว่าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ใช่ เป็นสองผู้ประกาศข่าวจากคอลัมน์ Green Report นะคะพี่บีกัมมาลาศแล้วก็คุณบอยธนพัฒน์นะคะ
ถูกต้อง
เขาไปส่งขวดกันช่วงวันหยุดด้วยนะคุณ
อืม
เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะก็ถือว่ามารักโลกกันหน่อยแล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ย
ใช่แล้วอา อืม โอ้โฮ เยอะมากเลยอะ
เป็นขวดน้ำดื่มจากความร่วมแรงร่วมใจของพนักงานช่อง
ใช่
เจ็ดHD
คุณ แล้วนี่คือขนาดแค่ช่องเดียวนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็คือเราใช้ระยะเวลาในการที่จะรวบรวมเก็บเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ทั้ง ย อ่า พอใช้ขวดเสร็จ เอาล้างทำความสะอาดทำให้แห้ง แล้วก็ไปรวบรวมใส่กล่องกันเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บก็เอาไปให้กับเขา แล้วเดี๋ยวมันจะกลายร่างมาเป็นเสื้อสะท้อนแสงแบบนี้เห็นไหม พอรีไซเคิลแล้วกลายเป็นของที่มีประโยชน์
ค่ะ เพราะว่าตอนแรกอะที่เรามีการนำกล่องมาวางอะตอนแรกจินนี่ก็งงว่าเอ๊ะเขาจะเอาขวดน้ำไปทำอะไรกันแล้วก็ถึงบางอ้อแล้วว่าอ๋อรวบรวมขวดน้ำเพื่อไปทำเป็นเสื้อสะท้อนแสงให้กับพี่ๆพนักงานทำความสะอาดนั่นเอง
ค่ะ อืม อืม ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าใครมาที่ช่อง
ใช่
เจ็ดHD เนี่ยจะเห็นเลยว่าตามจุดต่างๆ เหมือนเราวางลังกระดาษเอาไว้
อืม กล่องอา
แล้วก็ในนั้นน่ะก็จะมีขวดพลาสติก
อืม
ขวดน้ำดื่มเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ให้พนักงานบอกอย่าไปทิ้งขยะนะ เอามาวางไว้ในลังตรงนี้นะ
อืม
แล้วจะรวบรวมมาทำดีเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อคนอื่นสุดยอด
ค่ะ ใช่ นี่นะคะ ก็ถือว่าทุกคนที่ไปเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของโครงการ
ค่ะ
เจ็ดสีปันรักให้โลกนะคะ คนปรับโลกเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนั่นเอง ก็จะเป็นการส่งมอบขวดพลาสติกที่ผ่านการคัดแยกแล้วเนาะ จากการทำกิจกรรมของพนักงานช่อง เจ็ดHD เนี่ยแหละค่ะ นำไปมอบให้กับกรุงเทพมหานคร โดยที่มีนางสาววรนุชสวยค้าข้าว รองผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อม และภาคีมือวิเศษกรุงเทพนะคะ ในกิจกรรมมือวิเศษสัญจรบ้านนี้ไม่เทรวมนะคะ เพื่อส่งต่อไปใช้ประโยชน์นั่นเอง นี่เขาบอกว่าแยกเพื่อให้พี่ไม้กวาดนี่พี่ไม้กวาดก็คือพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดนะคะ
ค่ะ
จะได้นำไปผลิตชุด พี พี อี สะท้อนแสงสำหรับเจ้าหน้าที่นั่นเอง ใส่แล้วเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยในการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
คนปรับโลกเปลี่ยนเหมือนวันนี้ค่ะที่ทีมงานช่องเจ็ดทางพนักงานทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจกันแยกขวดพลาสติกนะคะเพื่อที่ให้กทมเนี่ยเอานำกลับมาเข้ากระบวนการนำมากลับมาใช้ใหม่ขวดพลาสติกเนี่ยเมื่อได้มาแล้วเขาก็มีการไปล้างทำความสะอาดนะคะก็ไปทำการขึ้นรูปเพื่อทำเป็นพลาสติกก่อนที่จะมาตัดเย็บเป็นเสื้อที่จะให้พนักงานเราสวมใส่เสื้อตัวนี้ที่เรามาทำค่ะใช้เป็นสีสะท้อนแสงคนได้เห็นในระยะไกลพนักงานเราเนี่ยทำงานอยู่ตามผิวจราจร
<laughs> นี่แหละค่ะ จากของที่ปกติเราอาจจะทิ้งละ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วพวกขวดน้ำต่างๆ
ค่ะ
ก็กลายเป็นของที่มีคุณค่าได้นะคะ กับกิจกรรมมือวิเศษสัญจร X บ้านนี้ไม่เทรวมนั่นเอง ต้องบอกว่าช่อง เจ็ดHD ของเราเนี่ย
ค่ะ
ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ไม่ได้มีแค่กิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวนะ
ใช่
เราจะต้องมีแบบปิดไฟที่ไม่ใช้ ปิดเครื่องปรับอากาศ หรือว่าตรงบริเวณไหนนะคะ แล้วก็เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่จริงๆเราทำกันได้ แล้วอยากจะให้ทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันทำไม่ว่าจะเป็นตามบริษัทต่างๆ หรือว่าตามบ้านเรือนก็คือการแยกขยะ
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะสามารถแยกว่าอ่ะชิ้นนี้มันยังนำไปรีไซเคิลได้นะ
ค่ะ
ชิ้นนี้แล้วจริงๆ ถ้าแยกให้ละเอียดเนี่ยมันจะมีขวดแต่ละชนิดกัน ก็จะนำไปรีไซเคิลในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันด้วยนะตัวฝาก็ต้องแยกไปอีกแบบหนึ่งตัวตัวที่มันเป็นพลาสติกรอบๆขวด
อืม อืม
ก็จะต้องแยกไปอีกแบบหนึ่งนะถ้าแยกให้ละเอียดจะได้เบอร์นั้นเลยนะคะแล้วก็จัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
คืออาจจะเริ่มจากกลุ่มเล็กๆอ่ะเราเริ่มจากที่ทำงานของเรา
ค่ะ
ลองซิว่างั้นที่บ้านฉันทำด้วยดีไหม เดี๋ยวแยกขวดแล้วก็เอาขวดเนี่ยมามาส่งให้ที่ช่องก็ได้หรือเริ่มที่โรงเรียนให้ฝึกให้เด็กๆเนี่ยรู้จักว่าอ่ะขวดอันนี้จะต้องแยกใส่ถังไหน
ค่ะ
หรือแก้วพลาสติกใส่ถังไหน ถ้ากระดาษใส่ถังไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆ แล้วก็เยาวชนของเราด้วยนะคะ
ค่ะ แต่เชื่อว่าหลาย ๆ บ้านก็คงมีแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มปลุกกระแสเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะคะ
อืม ใช
อย่างบ้านจิน่นี่ก็เหมือนกันจะแยกเอาไว้เลย
อืม
ขวดพลาสติกนะคะ
อืม
ก็เอาไว้ถังหนึ่งแล้วค่อยรวบรวมปุ๊บเอาไปขาย
อืม ใช่หรือว่าพวกกระดาษอะไรต่างๆเนาะใช่
อย่างนี้ดูว่าบางทีถ้ามีคนที่ต้องการอย่างเงี้ยเราก็ไปบริจาคให้เขานะคะ ก็ถือว่าเป็นการแยกขยะ
ค่ะ อืม
มันเป็นการลดภาระของคนหลาย ๆ กลุ่มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลดภาระให้โลกนะคะ
ใช่
ลดภาระให้กับพี่
อืม
ๆ เก็บขยะนะ แล้วก็วินัยเริ่มได้ที่ตัวเราทำไม่ยากถ้าทำไปเรื่อย
ถูกต้อง
ๆ เนี่ยเราจะรู้สึกว่าติดเป็นนิสัยละนะคะมันก็จะเป็นดีต่อสิ่งแวดล้อมและดีต่อตัวคุณด้วยนะคะ
อืม ใช่ แล้วบางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะสร้างขยะเพิ่ม เพราะเราได้เห็นว่า
ค่ะ
โอ้โหทำไมนี่ขนาดแค่ช่องเจ็ดอย่างเดียวขวดเยอะขนาดนี้ เราเปลี่ยนมาเป็นใช้แบบแก้วส่วนตัวไหมเราจะได้ไม่ต้องใช้ขวดน้ำหรือแบบอ่าหลอดพลาสติกอะไรแบบนี้ที่มันอาจจะสุดท้ายแล้วไปทำลายสัตว์น้ำสัตว์ทะเลอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่อยากให้ประเทศไทยมีมากเลย เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามักจะมีตู้ตู้หนึ่งเนาะที่ให้เราเอาขวดพลาสติกอะไปหยอด
ไปขาย เออ
แล้วก็จะได้เงินเป็นเงินเหรียญกลับมา
อา
แบบนี้รู้สึกว่าน้องๆหนูๆน่าจะชอบไปหยอดปุ๊บแล้วได้เงินมันเหมือนได้ค่าขนมอะคุณผู้ชม
สนุก อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรักโลกด้วยนะคะ
ใช่ อืม ดิฉันเคยเห็นอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเหมือนกัน
อืม แต่ว่าไม่ค่อยแพร่หลายเนาะคุณเนาะอืมในประเทศไทยนะคะ
มันน้อยมันน้อยนะคะอ่า ก็นี่ก็เป็นการสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของช่อง เจ็ด นะคะ เพราะว่าจุดยืนของเราเนี่ยก็อยากจะเป็นองค์กรสื่อที่ให้คุณค่ากับสังคมควบคู่กับการดำเนินธุรกิจอย่างรับผิดชอบนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ช่อง เจ็ดHD ที วี เพื่อคุณ